insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จิรายุเปิดมหากาพย์ปล้นชาติ ซัดตุนเสบียงก่อนเลือกตั้ง ยกเตาอั้งโล่เหน็บรัฐบาล ปูด ทส.ออกตัวเร็วกว่ารถเมล์สายแปด ทำโครงการล่วงหน้าก่อนงบ หกหก ผ่าน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย อภิปรายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า มหากาพย์การปล้นชาติกินเมือง แต่พลเอกประยุทธ์เพิกเฉย ปล่อยให้คนแวดล้อมทุจริตอย่างกว้างขวาง ตนจึงจะมาเปิดเผยมหากาพย์ วางแผนสวาปาม ดินน้ำลมไฟ ตุนเสบียงก่อนการเลือกตั้ง ยกตัวอย่างเรื่องการจัดการน้ำ นายกตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกให้รับผิดชอบเรื่องน้ำ และกำกับดูแลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือทส.มีการทำขวดน้ำบาดาล ใช้เงินกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลของกระทรวงทส.เมื่อตนจะนำเรื่องนี้มาอภิปราย ก็ประกาศยกเลิกโครงการนี้ ทั้งที่นำเงินจากกองทุนนี้ไปทำงานวิจัยได้มากกว่า ไม่ใช่ไปทำน้ำบาดาลแจก เมื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีโครงการขุดเจาะน้ำบาดาลของกระทรวงทส.ที่เริ่มทำโครงการตั้งแต่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยงบ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท รวม สิบ โครงการ ทั้งที่ร่างพรบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบบนี้เรียกว่าออกตัวเร็วกว่ารถเมล์สายแปด ทั้ง สิบ โครงการ เป็นโครงการขนาดใหญ่ ต่อไปคือเรื่องลมและไฟ ที่เกิดปัญหาน้ำมันแพงและไฟฟ้าแพง เพราะมีคนบริหารบกพร่อง แม้จะออกมาตรการลดค่าครองชีพ แต่กลับขอให้ประชาชนช่วยกันประหยัดพลังงาน โดยการให้ใช้เตาเศรษฐีที่สนับสนุนโดยกระทรวงพลังงาน ค่าไฟฟ้าจะแพงไม่หยุด เพราะเสียค่าโง่แท่นขุดก๊าซอ่าวไทย และเสียค่าทนายไปแล้ว ห้าร้อย ล้านบาท ทำให้ต้องซื้อไฟฟ้าจากต่างชาติทั้งนี้ในประเด็นเรื่องของพลังงาน นายจิรายุได้มีการยกพัดขึ้นมาแจกเพื่อนเพื่อนสมาชิก จากนั้นนำเตาอั้งโล่มหาเศรษฐีขึ้นมาโชว์ พร้อมบอกว่าวิธีประหยัดพลังงานของรัฐบาล เรียกเสียงหัวเราะลั่นสภา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ